จากรอบที่แล้วนะครับที่ผมได้แบ่งปันพระผงอสุภะหลวงพ่อผินะวัดสนมลาวให้กับพี่ๆ เอฟ ซี ในช่องไปนะครับต้องบอกเลยครับว่าเป็นที่ฮือฮาและเป็นไวรัลอย่างมากนะครับเพราะพี่ๆ เอฟ ซี หลายท่านนะครับนำไปใช้แล้วเกิดผลแตกต่างหลายด้านด้วยกันครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องโชคลาภค้าขายเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคล้างสับตัดแจกหรือว่าจะเป็นโรคภัยไข้เจ็บครับที่เกิดขึ้นมาตั้งแต่ในอดีตตั้งแต่ชาติปางก่อนที่มองไม่เห็นรักษาไม่ได้ทางวิทยาศาสตร์ทั่วไปนะฮะขึ้นชื่อครับว่าเป็นพระที่สามารถไล่โรคภัยโรคเวรโรคกรรมที่ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่านะครับถ้าย้อนกลับไปเมื่อสมัยที่หลวงพ่อผินะยังมีชีวิตอยู่นะครับญาติโยมท่านใดครับถ้ามาขอร้องให้ช่วยเหลือนะครับเกี่ยวกับเรื่องโรคภัยไข้เจ็บที่แม้แต่ไปหาหมอทางวิทยาศาสตร์ก็ไม่สามารถจะรักษาอาการให้หายดีได้นะครับหลวงพ่อผินะก็จะใช้พระปรมัตถ์นะครับห่อผ้าเช็ดหน้าจากนั้นเคาะตามที่มีความเจ็บปวดจะเรียกว่าเป็นความบังเอิญหรือปาฏิหาริย์ก็ได้นะครับสามารถทำให้โรคต่างๆนั้นทุเลาเบาบางได้ครับแต่ก็ต้องขออนุญาตเน้นเป็นวงเล็บไว้นะครับว่าเป็นความเชื่อและวิจารณญาณส่วนบุคคลเท่านั้นต้องบอกเลยครับว่าผมอดรนทนไม่ไหวจริงๆฮะเลยต้องหาพระชุดนี้มาเก็บไว้ในครอบครองเพราะถือว่าเป็นพระชนิดหนึ่งครับที่ว่ามีเท่าไหร่ก็ไม่พอแบ่งจริงๆครับสำหรับพระผงอสุภะหลวงพ่อผินะวัดสนมลาวครับตามไลฟ์สดได้ทุกวันพุธวันศุกร์และวันเสาร์นะครับเวลาสี่ทุ่มเป็นต้นไปแบ่งประมูลราคาเริ่มต้นเพียงแค่ศูนย์บาทเท่านั้น